นี้ก็จะเป็นTwin Flame Separation ค่ะ message ของ Love Oracle Deck นะคะไพ่ใต้สำรับที่ได้นะคะของวันนี้เป็น Ego นะ I let my pride in the way get in the way of our connection นะก็คือเขาบอกว่าเขาปล่อยให้ความมี ego นะความเย่อหยิ่งนะคะเข้ามาใน connection นี้นะ ก็มาดูแต่ละใบนะคะก็จะมีเป็น unworthy นะซ้ายบน you are better person than I am นะก็คือคุณดีเกินไปนะถ้า better person นะดีกว่าตัวเขาคือดีเกินไปนะ soul contact นะมีเรื่องของความเชื่อมใจสื่อถึงกันนะก็คือนึกถึงกันได้นะอาจจะสื่อถึงกันได้นะใจตรงกันนะ The lesson I learned from us will never be forgotten นะบทเรียนนะที่ได้รู้นะรับรู้ในครั้งนี้นะเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเลยนะ unsatisfied นะไม่ค่อยพอใจไม่ happy I wasn't happy the way things were going นะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อย happy ไม่มีความสุขนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แล้วมันกำลังดำเนินไปนะ แล้วก็ confusion นะคะ I feel unclear about where we stand นะเขาบอกว่าเขาสับสนนะแล้วเขาก็รู้สึกที่ว่าไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะว่าตอนนี้เนี่ยจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหนแล้วก็เราเป็นอะไรกันนะ detachment นะ I had to let this go so I could clear my mind นะเขาพยายามที่จะปรับพลังงานปรับสมดุลนะพยายามที่จะเคลียร์เรื่องเก่าๆนะพยายามที่จะลืมก็ได้นะ ลืมเรื่องของคุณไปชั่วขณะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ habit นะคือความเคยชินนะ I don't know if we will ever change นะเขาบอกว่าฉันไม่รู้หรือผมไม่รู้ก็ได้นะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะคือความเคยชินอาจจะเคยทำอะไรเดิมๆนะที่มันไม่ดีแล้วก็ยังชินที่จะทำแบบนั้นอยู่นะ understanding นะคะความเข้าใจนะ I see your side of the story นะก็เขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วกับเรื่องที่ผ่านมานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็soul tie มาอีกแล้วนะนี่ก็เป็นปกติของคู่ twin flame นะ I always be connected to you นะก็คืออยู่คนละซีกโลกนะคะแต่ว่ามีเหมือนมีเชือกหรือมีอะไรเชื่อมต่อถึงกันนะยังนึกถึงกันเสมอนะ Holding back นะคะ I should have expressed myself better นะเขาอยากจะกลับหลังหันนะคะกลับไปทำตัวให้ดีขึ้นนะหรือแสดงออกอะไรกับคุณให้มันดีขึ้นนะที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้นะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับก็คืออีโก้นะก็คือเขาปล่อยให้ความเย่อหยิ่งจองหองหรือความยึดจัดนะอะไรก็ตามนะไม่แสดงออกนะทำให้มันมาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์connection ครั้งนี้ค่ะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ